ในขณะเดียวกันสดๆร้อนๆ สิบเอ็ดโมงที่ผ่านมาที่รัฐสภาท่านผู้ชม ภาคีกลุ่มราชภัฏ เขานำโดยคุณอัครวุฒิไกรศรีสมบัติหรือว่าเต้เต้อาชีวะนะคะ ประธานกลุ่มอาชีวะราชภักดี มากับสมาชิกกว่า สิบ ท่าน ยื่นหนังสือต่ออาจารย์วันนอร์ประธานสภาผู้แทนราษฎร แต่ว่าอาจารย์วันนอร์ไม่ได้มารับนะคะ มีตัวแทนมารับเรื่อง เพื่อเรียกร้องให้เอาผิดและสอบจริยธรรม คุณรังสิมันต์โรม สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล กรณีละเมิดข้อบังคับการประชุมสภาหรือไม่ นี่เขาก็มาพร้อมเหมือนเขาปริ้นภาพมาเลยใช่ไหมเป็นภาพสีนะคะ เขาก็นำภาพของกลุ่มที่มีการขึ้นอภิปรายญัตติด่วน มาตรการอารักขาขบวนเสด็จเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา คุณอัครวุฒิเนี่ยบอกว่าตนขอบคุณมากที่เอารูปของตนและกิจกรรมของตนมาพูดในสภาแต่งานของคนรักสถาบันไม่ควรไปเกี่ยวกับเรื่องการเมือง กิจกรรมที่ตนทำแล้วภาพที่มีคุณชาดา คุณชาดาก็ไม่ได้ไปในฐานะรัฐมนตรีหรือสสเขาไปในนามนายชาดาไปร่วมปั่นจักรยาน คุณอัครวุฒิก็พยายามอธิบายแบบนี้ คนที่บอกว่าตนชอบใช้ความรุนแรงรู้หรือไม่ว่ามีใครเป็นไอดอล จากนั้นคุณอัครวุฒิก็เปิดภาพ เปิดภาพใครคะ เปิดภาพคุณรังสีมันสมัยเป็นนักศึกษาที่ปะทะกับตำรวจ รวมถึงภาพสสพรรคก้าวไกลที่ไปอยู่กับกลุ่มนักเคลื่อนไหว รวมถึงภาพของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะคะ ที่มีภาพถ่ายคู่กับทานตะวันนะ หรือว่าน้องตะวันตัวตุลานนท์กลุ่มทะลุวัง พร้อมบอกว่าผมมีไอดอลเป็นนายรังสีมันเขาบอกแบบนี้ค่ะ เพราะเขาเคยต่อยตำรวจต่อหน้าสาธารณชน ต่อหน้าสื่อมวลชน เขาทำมาก่อน สิ่งที่คุณทำมาก่อน แต่คุณจะมาสอนให้ผมเป็นคนที่รักสงบ คนที่อยู่เบื้องหลังม็อบ ขบวนการทั้งหลายแหล่ เขาบอกว่าไม่มีขบวนการ คุณไปนั่งอยู่ในนี้ได้อย่างไร เปิดดูใน Google เจอหมด ยืนยันว่าไม่ได้เฟคนิว แล้วเขายังบอกด้วยนะคะ ในส่วนของคุณอัครวุฒิเนี่ย คุณเต้อาชีวะบอกว่าข้อความที่ตนโพสต์เมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ระบุว่าจะไปกระทืบกลุ่มทะลุวัง หรือว่าปะทะกับกลุ่มทะลุวัง ตนยอมรับว่าเป็นภาพจริง ยอมรับว่าผิด แต่ถ้าดูคลิปดีๆ ตนเป็นคนไปห้าม แต่คุณรังสีมันกลับเอาภาพของตนมาแขวนในสภาแล้วบอกว่าชอบใช้ความรุนแรง ยืนยันว่านายชาดาไม่ได้เป็นคนอยู่เบื้องหลัง ถ้านายชาดาอยู่เบื้องหลังแล้วภาพที่ตนนำมาวันนี้คืออะไร นั่งคุยกับใครไปให้รางวัลใคร ตนไม่ได้ว่าเขานะ ไปหาข้อมูลจาก Google ได้ ยืนยันว่าไม่ได้ตัดแปะข้อความนี่เขาอ้างแหล่ง Google เลยนะคะ แล้วกลุ่มของตะวันเนี่ยคุกคามขบวนเสด็จ ญัตติที่ผ่านมาคือทำอย่างไรก็ได้ให้แก้ไขปัญหาการคุกคามขบวนเสด็จ แต่นายรังสีมันกลับไปเอาบุคคลที่สามขึ้นมาแขวนอยู่บนสภา คุณคาดหน้าผม แต่คนเขารู้กันหมดว่าเป็นใคร คนเขารู้หมดว่าเป็นเต้อาชีวะ แต่ไม่ยอมคาดหน้าพี่ชาดา บอกว่าเป็นนักการเมืองหนุนหลังผม เดี๋ยวผมจะไปถ่ายรูปกับรังสีมัน ผมเป็น เอฟ ซี เขาดูซิว่าจะสนับสนุนผมหรือไม่นี่เขายกตัวอย่างแบบนี้นะคะเขาบอกว่าพวกผมเนี่ยเปิดหน้าสู้ แต่คนที่อยู่เบื้องหลังเด็กเหล่านั้น กล้าเปิดหน้าหรือไม่ เมื่อถามว่าจะมีการตรวจสอบผู้ช่วยสสที่หนุนม็อบด้วยหรือไม่คุณอัครวุฒิหรือว่าคุณเต้อาชีวะบอกว่าต้องดูว่ามีเรื่องคาบเกี่ยวกันหรือไม่นะคะเพราะคนอภิปรายคือคุณรังสิมันต์ดังนั้นคุณรังสิมันต์จะต้องเป็นคนรับผิดชอบเบื้องต้นก่อนส่วนอยากให้ลงโทษถึงขั้นไหนคุณอัครวุฒิบอกว่าก็ต้องการคำขอโทษและแค่ขอโทษประชาชนว่าเอา fake news ออกมาว่าคุณไปเอาข้อความตัดแปะออกมาพูดแค่นี้เองความรับผิดชอบควรมีนี่แหละค่ะอ่ะเขาก็ไปถึงรัฐสภาเลยนะเรื่องนี้ก็เหมือนถูกขยายความแล้วก็กลายเป็นเรื่องต่อเนื่องไปเลยนะคะท่านผู้ชม ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วฝากสมัครสมาชิกด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ